大家好 สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมินไม้ค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction กับทุกคน บอกเลยว่าวันนี้วันที่ 20 ตุลาคมเป็นวันที่พิเศษมากๆอีกวันหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ Patrick อิงฮาวหยู Happy birthday to พายพาย คือโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะทุกคนกับ Patrick อายุ 18 ปีบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ แล้วนอกจากนี้นะคะ บ้านเบสของ Patrick นะคะ ได้มีโปรเจกต์วันเกิดที่ใหญ่มากๆค่ะทุกคน คือบ้านเบส Patrick Official ไทยนะคะ ได้มีการร่วมมือกับทาง High Cloud Entertainment ค่ะทุกคน ได้ทำเพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่พิเศษมากๆ ให้แก่อิงฮายุยหรือว่าพายพายนั่นเองนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า You are perfect เฟยฉางหวานเหมยนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ได้น้องว่าหวามาร้องเพลงด้วยนะ แบบเสียงหวานๆเลยนะคะ เป็นเพลงภาษาไทยผสานกับภาษาจีนนะ โอเค เดี๋ยวเราไม่รอช้าเรามาเริ่มฟังเพลงนี้ เป็นเพลงที่รวมความตั้งใจของเหล่าปลาดาวน้อยนะคะ ที่จะอวยพรวันเกิดให้กับอิงฮายูพายพาย Patrick นั่นเอง โอเค พร้อมแล้วเรามาเริ่มรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม เสียงเป็นเสียงกีตาร์คลาสสิกฟังสบายๆนะคะ น่ารักกับปลาดาว
ไม่เคยคิดมาก่อน ว่าจะได้รักเธอ คนที่พร้อมทุกอย่าง และฉันดีเลิศเลอเธอจะรู้หรือเปล่า ว่าเธอทำให้ฉันได้รู้ว่าอยากจะรักเธอไป ทั้งหัวใจ ฉันพร้อมดูแล
ฉันพร้อมดูแล
หากเหนื่อยล้าหรือใครทำเธอเสียใจ
โอ้ยท่อนนี้ดีมาก
Baby I'm here for you 你非常非常完美
โอ้ น่ารัก
เธอมีค่ามากมาย你非常非常完美 I'll stay by your side 你非常非常完美โปรดรู้ไว้ว่าเธอมีความหมายมากแค่ไหน I just wanna make you smile I love and you try your best and you get what you deserve ไม่สงสัยที่ใครก็รักเธอ
โอ้
ทุกการกระทำมันได้ทำให้รู้ว่าดีแค่ไหนที่มีเธอ คนเก่งของฉันก็คือเธอทำได้ดีเสมอ ไม่ว่า เรื่องใดที่เจอฉันมั่นใจในตัวเธอ หากเหนื่อยล้าหรือใครทำเธอเสียใจ Baby I'm here for you 你非常非常完美，เธอมีค่ามากมาย你非常非常完美 I'll stay by your side 你非常非常完美，โปรดรู้ไว้ว่าเธอมีความหมายมากแค่ไหน
เพลงน่ารักมาก
I just wanna make you smile 你一个人入我心
โอ้ชอบภาษาจีน
却没有谁能把你替代。繁星点点，朵朵盛开，万般光彩，无你美态。
โอ้
'Cause you are my whole world.
You are my hope.
你非常非常完美，เธอมีค่ามากมาย你非常非常完美 I'll stay by your side 你非常非常完美，โปรดรู้ไว้ว่าเธอมีความหมายมากแค่ไหน I just wanna make you smile 你非常非常完美，เธอมีค่ามากมาย你非常非常完美 I'll stay by your side 你非常非常完美，โปรดรู้ไว้ว่าเธอมีความหมายมากแค่ไหน I just wanna make you smile 非常完美，非常完美，非常完美。Baby you're so perfect 非常完美，非常完美，非常完美。I just wanna make you smile.
โอ้ Happy Birthday Patrick โอ้ ดีมากเลยอะทุกคนเสียงร้องของน้อง WhaWha คือแบบ เสียงร้องหวานมากและท่อนขึ้นเสียงสูงคือแบบดีมากแล้วก็ความหมายเพลงทุกคน You are so perfect คือไม่ว่าจะเรื่องใดๆคือคุณ ทำได้ดีมากๆในทุกๆเรื่องและวันที่คุณเหนื่อยล้าก็คือยังมีเหล่าปลาดาวคอยที่จะหนุนหลังแล้วก็อยู่เคียงข้างคุณตลอดไป ว้าว ดีงามมาก และนอกจากเพลงจะดีแล้วนะคะทุกคน คือเราก็กำลังจะได้เห็น อ๋อ ตอนที่โพสต์น่าจะได้ ตอนที่โพสต์คลิปนี้น่าจะได้เห็นท่าเต้นแล้วนะคะ ก็คือจะมีท่าเต้นนะคะที่ออกแบบโดย My Street Studio นะคะทุกคน มีครูเพลงแล้วก็ ภูมิมินินะคะ เป็นคนออกท่าเต้นด้วยนะคะ จะมี challenge เต้นเพลง You Are Perfect ใน TikTok นะทุกคน ก็รอติดตามรอร่วม challenge กันนะ ท่าเต้นออกมาต้องน่ารักมากแน่เลย เพราะว่าเพลงน่ารักมากๆ มากๆนะคะ ดีงามมาก และนอกจากนั้นนะคะทุกคน เพลงนี้ก็สามารถหาฟังได้แล้วทาง Joox Music ค่ะทุกคน ก็ไปหาฟัง search หากันได้นะกับเพลง You Are Perfect เฟยฉางหวานเหมยนั่นเองนะคะ แล้วก็ Happy Birthday อีกครั้งค่ะกับ 18 years old boys นะ กับ Patrick อิงฮาวหยูนะคะ 18 ปีบริบูรณ์แล้ว ก็จบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดูดีดูดีเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย
หากเหนื่อยล้าหรือใครทำเธอเสียใจ Baby I'm here for you 你非常非常完美，เธอมีค่ามากมาย你非常非常完美 I'll stay by your side 你非常非常完美，โปรดรู้ไว้ว่าเธอมีความหมายมากแค่ไหน I just wanna make you smile.